สิ่งที่เขาไม่อยากบอกคุณ เขาไม่อยากบอกอะไรกับคุณ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูคำใบ้ของเขาคนนั้นกันก่อน ถ้าตรงไปฟังกันต่อนะ อายุน้อยกว่าคุณ เป็นคนรัก เป็นรักต่างวัย คุณอาจจะอายุมากกว่าเขา หรือในทางกลับกันเนี่ย เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณก็จริง แต่ว่าดูหน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรักต่างวัยอะคำใบ้3คำใบ้นะ ตรงไปฟังกันต่อนะจ๊ะ สิ่งที่เขาไม่อยากบอกคุณ เขาไม่อยากบอกอะไรกับคุณ ไม่อยากบอกว่าในบางครั้ง การที่เรามีประเด็นมีปัญหามีปากเสียงกันอะไม่อยากให้คุณโมโห อยากให้คุยกันด้วยเหตุผล อยากให้มีการพูดคุยมีการสื่อสารกัน เวลาที่คุณโกรธ เวลาที่คุณเงียบ มันทำให้เขารู้สึกอึดอัด มันทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ไหม ขอดูอีกสักหนึ่งข้อนะคะ สิ่งที่เขาไม่อยากบอกคุณ โอเค เวลาที่ทะเลาะกันหรือว่ามีประเด็นกัน ไม่อยากให้เงียบเนาะ ไม่อยากให้เดินหนี อยากให้มีการพูด มีการคุย มีการสื่อสาร แล้วก็พูดกันตรงๆอะค่ะ คือถ้าเงียบแล้วเดินหนี หรือว่าเงียบแล้ว เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปอะมันเสี่ยงที่จะทำให้รักของเรามันไปต่อไม่ได้